ท่านผู้ชมฮะ วันนี้ก็ ที่อุดรธานี นะถิ่นคนเสื้อแดงโอ้โหคึกคักมาก
ครับ
18 ปีที่รอคอยวันนี้ทักษิณชินวัตรนะฮะไปเยือนนะครับเมืองหลวงคนเสื้อแดงที่อุดรธานีก็ไปช่วยนะครับ ปราศัย หาเสียงให้กับการเลือกตั้ง นายกอบจที่นั่นนะฮะไปช่วยคุณศราวุธเพชรพนมพรนะครับแล้วก็คุณทักษิณก็ขึ้นไปปราศัยรอบแรกตอนเย็นนะฮะเรียกเสียงฮือฮามากคนดูกันมากมายนี่ท่านผู้ชมฮะ วันนี้เริ่มปราศัยวันนี้คึกคักตั้งแต่ที่สนามบินแล้วฮะ นะฮะแล้วก็ไปพอขึ้นเวทีปุ๊บเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังเสียงของคุณทักษิณนะฮะ
หลายโตเนาะ
ตอนแรกเลยที่ย้อนตอนที่คนอุดรเนี่ยนะฮะเทคะแนนให้
วันนี้ เหลือกี่โต
คนของเพื่อไทยเวลาลงเลือกตั้งนายกอบจนะครับ
แต่ชีวิตนะ ทอดพี่น้องคนอุดร หลายเด้อผมเลือกมาที่อุดรเพราะว่า ผมอยากจะมาขอบคุณพี่น้องชาวอุดร ที่17 ปีที่ผมออกไปไม่เคยลืมตั้งแต่ตอนที่นายกวิเชียรลงเลือกตั้งนายกอบจ ผมเขียนจดหมายมา พี่น้องก็เลือกกันถล่มทลายแต่วันนี้เนี่ย ป๊อปหรือศราวุธ ลงสมัครเองผมมาเองไม่ต้องเขียนจดหมายมาโตเป็นๆนี่แหละป๊อปเป็นคน เป็นเด็กมีความรู้ขยัน รับผิดชอบ นะครับ ผมได้สัมผัสเขารู้ว่าคนนี้ จะเป็นตัวแทนของพี่น้องที่อุดรธานีได้อย่างดี พี่น้องครับ อย่าลืมผมนะผมกลับมาแล้ว ไม่จะกลับมาแล้วลืมตอนไม่ได้กลับไม่ลืม ห้ามลืมนะอย่าลืมกาเบอร์2นะ ถ้าไม่รู้เบอร์2ชื่ออะไรชื่อทักษิณแล้วกันกาทักษิณแล้วกันเลือดทอดพี่น้องคนอุดร
แล้ววันนี้ก็มีหลายประเด็นนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่พูดตอนแรกนะครับพูดตอนแรกก็เปิดเผยความในใจโดยเฉพาะคนอุดรที่ไม่เคยลืมคุณทักษิณตั้งแต่ตอนที่ คุณวิเชียรขาวขำอดีตนายกอบจลงเลือกตั้งตอนนั้นเขียนจดหมายมาพี่น้องก็โอ้โหเลือกกันถล่มทลายแต่วันนี้ตัวคุณทักษิณบอกมาตัวเป็นๆมาช่วยนายศราวุธนะครับก็อย่าลืมกาเบอร์2นะครับแล้วก็ยังพูดถึงประเด็น
ครับ
เรื่องของหนี้ครัวเรือนนะครับแล้วก็เรื่องของ อะไรอ่ะ พูดถึงลูกสาว
ครับ
นายกอุ๊งอิ๊งนะลองฟังประเด็นนี้นะฮะ
จะมาแล้วนะ แอบนินทาลูกสาวหน่อยนายกอิงเขาบอกผม ว่าพ่อ วันนี้เป็นห่วงเรื่องหนี้ครัวเรือนมาก ชาวบ้านเนี่ยเป็นหนี้เยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนจะโดนยึดบ้านจะโดนยึดรถ บ้านก็เป็นที่อยู่ เป็นความสุขของครอบครัว รถก็เป็นเครื่องมือไว้ทำมาหากิน คนไทยวันนี้จะโดนยึดบ้านยึดรถเยอะแยะ ช่วยกันคิดหน่อยว่าเราจะเอายังไงดี วันนี้ มีทางออก แล้ว นายกเองบอกว่า เดี๋ยวเดือนธันวาจะบอกกับชาวบ้านให้ฟังว่า เราจะลดหนี้ให้ชาวบ้านอย่างไรจะให้มีชาวบ้านมีโอกาสได้ใช้หนี้ได้อย่างไรลืมตาอ้าปากได้อย่างไร ผมเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ครอบงำลูก เพราะว่า ผมรักลูกแบบเกรงใจมากเพราะนั้นต้องให้ลูกครอบงำแทน ลูกเนี่ยบางทีนั่งคุยกับผมปรึกษาผมแต่สั่งผมนะสิ่งที่ นายกเป็นห่วงก็คือเรื่องหนี้สินชาวบ้าน แล้วก็เรื่องของรายได้การให้ เงินคนละหมื่นเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อเริ่มต้นให้ตั้งหลักก่อนแล้วพร้อมกันนั้นก็ลดหนี้ แล้วก็จะพยายามเพิ่มรายได้ให้พี่น้องประชาชน
นี่ครับคุณทักษิณแพรมเลยนะฮะบอกว่าเดี๋ยวเดือนธันวาคมนี้จะลดหนี้ให้ชาวบ้านลืมตาอ้าปากได้
ครับ
นะฮะนี่บอกเหมือนกับบอกถึงนโยบายที่รัฐบาลกำลังจะทำในเดือนหน้า
อืม
บอกไกลๆเลยนะครับแล้วพอลงจากเวทีนะท่านผู้ชมฮะลงจากเวทีตอนประมาณสักทุ่มครึ่งคุณทักษิณก็มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแบบจิ้มไมค์นะฮะลองฟังความในใจคุณทักษิณตอนที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวนะฮะ
ครับ
ตื่นเต้นไม่ได้ปราศัยมานานผิดผิดถูกถูกกระตุกกระตักนิดหน่อย
ค่ะ คืนนี้จะมีเวลาไปซ้อมไหมคะ
<laughs> ไม่ซ้อมแล้วครับ
พรุ่งนี้ก็ปราศัยใหญ่
เอาสดๆไปเลย
ประทับใจอะไรบ้างคะวันนี้ได้
นี่ เอาเวลาไปปราศัยเนี่ยเราต้องเอาใจเราพูดกับคนฟัง ดีที่สุด
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ สองเวที ก็จำเป็นนะเพราะ มีเดือนละ700ต้องหารายได้เพิ่มหน่อย
เห็นเมื่อกี้ขู่เรื่องของยาเสพติดนะคะท่าน รัฐบาลเตรียมจะมีนโยบายอะไรหรือว่าสืบทอดจากของท่านหรือเปล่าคะ
เปล่า ผมก็บอกให้รู้ว่าผมไม่ค่อยชอบคนค้ายาผมกลับมาแล้วอย่ามาเห็นหน้ากันไม่ชอบแค่นั้น
เรื่องดิจิทัล
ก็เขาเชิญเนี่ยนะเป็นนักวิชาการ ไปบรรยาย ให้ฟัง
อะไรคือความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สุดเท่าที่ท่านพบในรอบ18 17 ปีที่กลับมา
แย่ลง
ในลักษณะไหน
การเมืองมัน ไม่เข้มแข็งเท่าที่ควร การเมืองต้องเข้มแข็งกว่านี้ถึงจะแก้ปัญหาประเทศได้ชาติได้ดีกว่านี้
ท่านทักษิณคะขออนุญาตถามนิดนึงเรื่องประเด็นชั้น14เหมือนตอนนี้จะถูกขุดขึ้นมาพูด อีกครั้งหนึ่งท่านคิดยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
ทางกรรมาธิการรังสิมันต์โรมเชิญไป
ไม่คิดอะไร ไม่คิดอะไร
จะเป็นประเด็นที่ทำให้เรา
จบแล้ว ไม่เป็นไร ตื่นเต้นไม่ได้ปราศัยมานาน
สังเกตดูท่านผู้ชมฮะ
ครับ
พอนักข่าวถามนะเรื่องปราบปรามยาเสพติดคุณทักษิณก็จะตอบ
อืม
ถามเรื่องการสัมมนาของพรรคเพื่อไทยวันที่ 13-14 ธันวาคมที่หัวหินนะฮะคุณทักษิณก็ตอบว่าเขาเชิญให้ผมไปบรรยายวิชาการถามเรื่องอะไรคือความเปลี่ยนแปลงที่สุดที่เห็นในรอบ
ครับ
18 ปีคุณทักษิณก็ตอบนะฮะแต่พอถามเรื่องขออนุญาตถามเรื่องชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจถูกนำมาพูดอีกครั้งท่านผู้ชมเห็นสังเกตบรรดาคนที่อยู่ข้างๆนะรีบทันทีเลย
ใช่ครับ
ทันทีแล้วคุณทักษิณก็พอเจอคำถามนี้ปุ๊บเริ่มเดิน
ครับ
พอเดินปุ๊บคนที่เป็นกาดข้างหลังเนี่ยใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยสูทเนี่ยนะ
อืม
ก็แบบบอกแล้วพอละพอละพอละ
ครับ
ไปเลยฮะพอพูดถึงชั้น14ปุ๊บถามถึงชั้น14ปุ๊บไม่ตอบฮะเดินออกไปจากวงนักข่าวเลยนะฮะจบเลย
อืม
เห็นไหมฮะ <laughs> โอ้ ไม่ตอบไม่สะดวกใจจะตอบประเด็นเรื่องชั้น14ครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเกือบจะสดๆท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นตอนทุ่มกว่าๆที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
ครับ อืม
หลังจากไปพูดบนเวทีแล้วพรุ่งนี้คุณทักษิณบอกว่ายังต้องไปพูดอีก2เวทีครับ ยังต้องไปพูดอีก2เวทีอีกหลายอำเภอนะครับเพื่อช่วยคุณศราวุธ หาเสียงในศึกเลือกตั้งนายกอบจคราวนี้นะครับนี่โอ้ถ้าคุณทักษิณไปช่วยขนาดนี้ถ้าคุณศราวุธแพ้นี่แบบคือแพ้ไม่ได้เลยนะ
ต้องชนะเท่านั้น
ต้องชนะเท่านั้นแต่อย่าประมาทครับเพราะเดี๋ยวพรรคประชาชนนะอีกวันสองวันครับพิธาก็จะไปนะ
นี่
ขุนพลแกนนำของพรรคประชาชนพรรคส้มเขาก็จะไปช่วยคนของเขา
ครับ
ก็ต้องติดตามดูนะครับ
อืม ครับ คุณผู้ชมครับแต่ว่าเรามีอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องมานำเสนอกันเพราะว่าเป็นประเด็นที่สืบเนื่องจาก
ครับ
ตีลี่ห่วงจุ้ยคุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับ
เรื่องอะไรฮะ
ที่เชียงใหม่ไปค้นบ้านคุณผู้ชมครับแล้วปรากฏว่าโอ้ในบ้านนี้ก็พบสัตว์เลี้ยงป่าสงวนด้วยพี่กนกครับ
เลี้ยงป่าสัตว์ป่าสงวนเนี่ยฮะ
ในบ้านเลยครับ
อ้าวเวรละ
นี่คุณผู้ชมครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ